อั๋น ภูวนาท ไขข้อสงสัย บ้านผู้กำกับโจ้ รวย แชร์ เมนต์แซะ เจ้าของมอดังเชียงใหม่ พิธีกรดัง อั๋น ภูวนาท คูณผิน โพสต์สตอรี่ แชร์ข้อความเด็ดจากชาวเน็ตที่แซวขำๆ ปมผู้กำกับโจ้ ที่หลายคนสงสัยว่าทางบ้านทำธุรกิจอะไร ถึงได้มีทรัพย์สินมหาศาล มีรถหรูถึง 29 คัน มูลค่าไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาท ว่า ถะแหลง หรือแถลง อ่านว่า แถลง ถ้าฉลาดพอก็น่าจะอ่านถูกกันทั้งประเทศ เขาถามว่าโจ้พ่อแม่รวยรึ ทุกท่านคงรู้ดีนะว่าแม่เขามีมหาลัยที่เชียงใหม่ เป็นมหาลัยดังมากนะ คือมหาลัยแม่โจ้ เรียกว่าชาวเน็ตแห่วิพากษ์วิจารณ์อย่างล้นหลาม